สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม Pulnwza นะวันนี้จะมาทำ deck profile เนาะ รอบนี้ก็เอ่อเป็น Gear Chronicle เนาะเห็นของกันเยอะแบบมากๆเลยนะอันนี้ก็เป็น deck ที่ยืมรุ่นพี่มาเนาะคลิปนี้ไม่ชัวร์ว่าตอนไหนนะแต่ว่าถ้ามีเวทเกียร์ที่ผมเล่นน่ะก็คือ list นี่แหละนะก็อ่ะตัวเริ่ม เอ่อโคโนดันแซดเนาะบอกว่าเมื่อการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าที่ติด แซด ที บี ลงช่อง van เนาะก็คือ stride ลงมาหรือว่า ride ลงมาก็ได้เนาะ แต่คอสคือตัวเองบายๆเนาะแล้วก็เปิดห้าหาการ์ดเกรดหนึ่งกับสาม ขึ้นใบหนึ่งมือขึ้นใบนะทุยหนึ่งใบขึ้นมือนะลิ้นพันละมึนนะ แล้วก็สับกล่องเนาะก็เป็นตัวเอาไว้กันหลุดฐานนะเอาไว้เปิดห้าหาเจ็ดอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าไม่เจอก็หาทิ้งไต้หาเกรดหนึ่งอะไรก็ได้นะถือว่าค่อนข้างเก่งนะ แล้วก็เทคล่างเทคแอคเนาะซึ่งอาจจะไม่ค่อยใช้อะไรเนาะบายโซนเจนเบกหนึ่งนะ ทิ้งมือหนึ่งใบเนาะเอาคนนี้ขึ้นมือนะ ก็ อาจจะทิ้งเกรดสามเนาะเพราะว่าเด็กนี้มันไตฟรีไงทิ้งเกรดสามที่ไม่ได้ใช้ไปแล้วก็เอาคนนี้ขึ้นมือนะเป็นชิวหมื่นได้อะไรอย่างนี้นะก็แล้วแต่หรือว่าเพื่อมาวนใช้เทคต่อนะซึ่งจริงๆใช้รอบเดียวนะ ใส่ใบเดียวแหละ ฮิวสี่นะอันนี้เป็นฮิวบายเนาะเป็นฮิวของบล็อกสิบสี่เนาะก็คอสเป็นคอสของจีการ์ดบายฮิวใบอื่นไงแดมหรือโซชาร์จนะ อืม น้องแกะนี่ น้องแกะบอกว่าเอ่อเมื่อลงช่องเรียจากมือเนาะได้ skill นะ จบ battle ที่เห็น unit ตีเนาะเอาตัวยัสโซแล้วก็เก็บ แซด ที บี หนึ่งใบไว้ใต้กองนะชี้หนึ่งตัวเนาะจับลุกนะชี้ rear guard นะชี้ rear guard ก็ทำ wave นะแรงมากอืม แล้วก็ใส่เผื่อไว้เนาะ แล้วก็เป็นขี้ฐานสอง เห็นเจตตียัดจั่วไงแดมเอ้ยยัดจั่วบวกห้าพันไงแดมเลยหลอนละเอ่อ ขี้วัวเนาะตี แซด ที บี เป็นยัสโซบวกสามพันแล้วก็ขี้บายเนาะ แซด ที บี เหมือนกันเอาตัวเองไปบายแล้วก็ไงแดมนะ จริงๆขี้ฐานเนี่ยจะใส่เป็นขี้กระต่ายก็ได้เนาะหรือถ้าอยากแบบให้ติด แซด ที บี เนาะหรือถ้าแบบ ไม่ซีเรียสก็ใส่เป็นคนนี้ก็ได้นะคนนี้ก็เผื่อได้ใช้นะจริงๆสองใบก็เผื่อได้ใช้เนาะจะใส่ดอก็ได้นะแต่ว่า ส่วนตัวที่เล่น list นี้มาผมรู้สึกว่า ไม่ใส่ดอแม่งมือแม่งก็หนาเว้ยเออจะแล้วแต่เราเลยคือคีคีสิบก็ถือว่าโอเคนะถือว่าแบบเชื่อเล่นได้เลยแม่งคือ deck มันฟาร์มเก่งอยู่แล้วไง ซึ่งไดก็โอ้โคตรแรงนะ ไม่ต้องมีคำบรรยายอะไรให้เยอะนะเห็นว่ามันแรงอ่ะอืม โอเคไปดูที่เกณฑ์หนึ่งกันบ้างนะ ก็ ใบแรกก็นี่ พี จี เอ่อ พี จี buy เนาะ บอกว่าเมื่อลงช่อง Guardian เนาะ คนนี้บังคับไปทิ้ง ZTB เป็นคอร์สของ พี จี นะ ซึ่งถ้าทิ้งไอตัว ที่ไม่ติด ZTB อ่ะก็คือทิ้งไม่ได้เนาะเหมือนคีฐานเนี้ยมันไม่เป็นเผ่าโซเดกทำบีดนะ ซึ่งทิ้งเป็นคอร์สไม่ได้เนาะอันนี้ต้องระวังนะเผื่อเพื่อนเล่นผิดเนาะอืม แล้วก็เทคล่างนะ ที่ใช้ยิงกับเทคล่างเนาะ เอ่อเทค drop zone นะ gen break สอง bind ตัวอีกใบหนึ่งนะ สมมติว่ามีตัวนี้สองใบ drop ใช่ไหมตัวใบใบหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ bind trigger ที่ติด ZTB เหมือนกันนะ ก็คืออะไรก็ได้ที่ติด ZTB นะ ที่ไม่ใช่ไอเนี้ย อืม นั่นแหละ ประมาณนั้นเนาะก็บายไปด้วยนะ ก็คือเป็น พี จี วนนั่นแหละ ฟรีเนาะ ถือว่าเก่งอยู่ ถือว่าค่อนข้างเก่งนะ เป็น พี จี ที่สามารถเอามาวนใช้ได้เรื่อยๆนะ ใส่สี่อยู่แล้วนะ เราคงไม่ ใส่น้อยไปมากกว่านี้เนาะ เพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าใช้อะไร พี จี อะไรแล้วล่ะ อืม เกียร์ก็ประมาณนี้แหละ ทิ้ง stride ครับ นี่ ทิ้ง stride ที่ติด ZTB เนาะสามใบ จะใส่สองก็ได้นะ จะลดสล็อตไปใส่ช่องอื่นก็ได้เนาะ แต่ว่า ใส่สามมาเผื่อกันหลุด หรือว่าต้นเกมเอาไว้แห่ก็สามารถทำได้เนาะ นกจั่ว ก็ตัวฟาร์มกันนะ บอกว่า เอ่อ จบการต่อสู้ที่ boost อะไรก็ได้เนาะ ถ้ามันมีเกรดสี่ติดมีชื่อเจ็ตนะ ยัสโซจั่ว อืม ก็ ตัวจั่วตัวฟาร์มตัวเอามาหาฮิว เอาไว้ตัวเล่นทำเกมมาแหละนะ ต่อมาเป็น เลโก้เนาะเลโก้เกรดหนึ่ง เอ่อ ใน deck แล้วก็ใน drop นะ ตัวนี้จะ ตัวนี้เป็นสามารถ ใบนี้ได้รับเกรดบวกสองก็คือเป็นเกรดสามมาแหละนะ อืม ก็ เผื่อไว้ จ่าย cost stride ของฐานอย่างนี้เป็นเป็นเกรดสามใน drop ก็ bind แล้วก็ทิ้งไตได้ไตฟรีอะไรอย่างนี้ แล้วก็ skill ล่างก็คือ เมื่อ boost นะ สามารถให้ตัวเองอ่ะบวกสองพันตาม ZTB ใบอื่นเนาะ แล้วก็ boost เสร็จอ่ะเอาเข้าใบนะ มันจะ combo ตัวเกรดสองใหม่เนาะ อืม ตัวคืน cost นะ บอกว่า เอ่อ คอนถ้า van เป็นเกรดสี่นะ คนนี้ได้ skill เนาะ soul blast หนึ่ง เอาตัวนี้ไปไว้ใต้กอง แล้วก็เลือกการ์ดจาก drop หนึ่งใบอะไปไว้ใต้กอง แล้วก็หงาย dam counter charge นั่นแหละ คือคนนี้เป็นตัวเก็บ trig ที่ดีมากนะ เพราะว่าสามารถคืนคืน cost ตัวเองได้ ระบาย soul ออกด้วยนะ แล้วก็ได้เก็บ trigger นะ แล้วก็ เมื่อลง rear นะ สามารถ soul charge ได้ อันนี้คือแล้วแต่เลยนะ ถ้ามีปัญหา soul ที่ใช้ฐานฐานฐานนะมันใช้ soul ไง มีปัญหาก็ soul charge เล่นไม่ได้นะ ถือว่าเก่งใช้มาสองเนาะ อืม เกรดหนึ่งก็จะ ประมาณนี้ อ่ะ ไปที่เกรดสองบ้างนะ เลโก้เกรดสองยินหมื่นเนาะช่อง van rear นะถ้าไม่มี bind ตีไม่ได้เนาะใช้จริงคือ skill ล่างนะบอกว่าช่อง rear gen break หนึ่งเนาะ เอ่อเมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้ถูก boost นะ ก็คือถูกอะไร boost ก็ได้เนาะสามารถจ่าย cost คือ counter blast หนึ่ง เอาตัวเองอะไป bind zone เนาะแล้วก็เลือกการ์ด call การ์ดเกรดหนึ่ง กับสามไม่เกินอย่างละหนึ่งนะลงช่อง rear ที่อยู่ในแถวเดียวกันนะก็ เอาไว้เล่นกับเลโก้แหละแล้วก็ดูเอาเกรดสามมาอีกทีนึงอะไรอย่างนี้นะก็ได้นะ เปกาซัสใส่สองนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งว่านะว่าใส่สองทำไมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกนะก็เมื่อสั่งตีเนาะ เอ่อตีสิบเอ็ดนะถ้า van เป็นเจ็ดเนาะแล้วก็ได้ skill เนาะ counter blast หนึ่งเมื่อตีนะ ต้องต้องตี van ด้วยนะ เปิดตาม แซด ที บี นะ ที่ที่อยู่บอร์ดเราเนาะแล้วก็ call เอ่อไม่เกินหนึ่งใบที่เหลือเอาไปเรียงไว้ใต้กองนะก็เป็นตัวเรียงเรียง deck เรียง trig ได้แล้วก็ได้ wave ด้วยนะ ต่อมาเป็นเอ่อ เป็นสักตัวหนึ่งนะ เทคเหมือนกันเลย van เป็นเจ็ดสั่งตี van เนาะแต่คนนี้ counter blast หนึ่งเปิดสามนะล็อกที่เปิดสามแล้วก็เอาการ์ดติดเผา แซด ที บี ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือนะที่เหลือก็เรียงไว้ใต้กองนะเป็นตัวฟาร์มเนาะ ต่อมาครับอันนี้เอ่อใส่เป็นตัวตีเนาะ บอกว่าเห็นการ์ดโดดลงช่อง rear ที่นอกเหนือจากมือก็คือเอาเล่นคอมคนนี้หรือว่าคนนี้นะสองเนี้ย คนนี้บวกหมื่นนะก็เป็นตัว เอาไว้ตี wave หลังๆโคตรแรงนะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เนาะแล้วแต่นะ จะลดทิ้งไตมาใส่นี่สามก็ได้แล้วแต่นะ ก็ลองปรับดูนะ ก็เจอประมาณนี้เนาะเกียร์สองจะไม่มีอะไรมากนะ ดูที่เกียร์สามบ้างเนาะ เอ่อ เจ็ด แซด นะ เจ็ด แซด บอกว่า ช่อง van con เนาะสามารถจ่ายเกียร์สาม บายเกียร์สามจากหลุมนะสัตว์เราก็ stride ฟรีได้ ultimate stride ไม่ได้นะได้แค่ stride เนาะ ultimate stride ยังต้องการชื่อเหมือนอยู่ดีนะอันนี้แค่ stride ธรรมดาเนาะ ก็รายแรกปุ๊บถ้ามีเกรดหนึ่งหรือว่าเกรดสามอยู่ในหลุมก็คือใช้ได้เลยถือว่าโอเคเกรดหนึ่งก็คือไอ้เจ้า คนนี้นี่มันจะเป็นเกรดสามนะก็บายได้เลยนะก็ไตฟรีได้เลย ก็ search เอามากาดแล้วก็เอามาไตฟรีก็ทำได้นะแล้วก็ในฐานเนาะเมื่อ stride นะ soul blast หนึ่งนะ ชี้ rear guard ใครก็ได้เนาะหนึ่งใบเลือกนะเลือก rear guard fighter คนใดก็ได้หนึ่งหนึ่งใบไว้ใต้กองแล้วก็ call การ์ดเกรดบวกหนึ่งไม่เกินหนึ่งใบเนาะอืม แบบเผื่อไว้เตะตัวเริ่มเขาอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนาะอืมใส่สี่อยู่ละนะเก่ง ต่อมาที่น้องงูเนาะน้องงูบอกว่าเมื่อลงช่อง rear จากกองการ์ดนะ ถ้าเอ่อถ้า van เป็น แซด ที บี เนาะตีสิบสี่แล้วก็ถ้าไม่มี dam หงายอ่ะหงาย dam เผื่อไว้เนาะหงาย dam น้องวัวกระทิงบอกว่า บวกพันตาม G เนาะถ้า G หนึ่งใบก็บวกพันหนึ่งแล้วก็คาราบัส บวกตาม G อีกพันหนึ่งก็คือ คูณสองนั่นแหละนะ สุดท้ายครับ เป็นน้องกวางเนาะ แกะมันเขียนว่า sheep นะ แพะแกะอะไรก็ว่าไปเนาะ เอ่อ ช่อง rear เนาะ ช่องแวะ ช่อง rear act counter blast หนึ่ง bind ใบนี้ แล้วก็ rear guard ใบอื่นด้วย แล้วก็จั่วหนึ่งนะ ก็เอาไว้ทำบายเนาะ เพื่อให้มีคอร์สให้คนที่ call อะไรอย่างนี้นะ บายเกรดสามก็ว่าไปเนาะ ได้ใบหลุมด้วยนะ ก็จะใส่ประมาณนี้เนาะ ไม่ค่อยหลุดนะ ส่วนใหญ่หลุดโอกาสหลุดคือน้อยมากนะ โอเค G guard เนาะ G guard ใหม่ที่ติด ZTB สามใบเนาะ จริงจะใส่สองก็ได้นะ เอาสล็อตไปใส่อย่างอื่นก็ได้แล้วแต่เนาะ แต่ขั้นต่ำคือสอง เพราะว่าถ้าหากินหลักเนาะ อืม อุลุลุ เอาไว้เก็บหลุมนะ ลงช่อง guardian เก็บ เก็บ trigger หนึ่งใบ เก็บ normal หนึ่งใบ ไว้ในกอง แล้วก็บวกชีวพันธ์นะ เผื่อได้ใช้ คิเมล่า เผื่อได้ใช้ ลงช่องการ์ดเนาะ บัตหนึ่ง อีกฝ่ายเลือกแถวหลังหนึ่งใบ เตะไว้ใต้กองเนาะ อืม แค่แหละ เผื่อได้ใช้จริงๆ แต่ถามว่าทำไม deck เนี้ยใส่ G guard เยอะนะ กันดูบะ นี่อีกสองใบเลย คนนี้บอกว่าเตะ rear เกรดหนึ่งหรือมากกว่าของเราอะเข้ากองเนาะ แล้วก็ search การ์ดเกรดศูนย์ call ลงมา ถ้า call คนนี้บวกชิวหมื่น เอาไว้กันดูบะ คนนี้เหมือนกันนะ เอ่อ เมื่อลงช่อง guardian ถ้าไว้เป็นเจ็ดเนาะ soul blast แล้วก็ เอ่อ เตะหนึ่งใบ เตะใบที่เตะ rear guard ของอีกฝ่ายหนึ่งใบเนาะ ก็คือถ้าเจอใช่คือเตะตัวที่ตี แล้วก็ call แล้วก็สับ deck แล้วก็เปิด top deck call ก็คือ call ทับตัวที่เชียอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยลินเนะก็คือสองใบเนี้ยกันไว้นะ ถามว่าทำไมเกียร์ใส่ G guard เยอะเล่นได้เหรอ เล่นได้ครับ เพราะว่าเกียร์มันมีท่าความจีเนาะ แล้วก็ stride มันจริงๆอ่ะ มันแทบไม่เยอะเลยนะ ถือว่านิดเดียวเนาะ เล่นจริงๆไม่กี่ตัว ลองไปดูในคลิป คือใส่ G guard เยอะ ถามว่ามีปัญหาไหม ก็ไม่อ่ะ อืม โอเค ไตมะ มะบอกว่าใน G Zone เนาะ ใน turn เรานะ unit แถวหน้าที่ติด ZTB เนาะ บวกพันตามตัวเองที่อยู่ใน G Zone นะ ไม่นับ ไม่นับที่อยู่ในช่อง van ที่ stride นะ ถ้า ถ้าเป็นคอร์สหงายอยู่ใน G Zone อะบวก ถ้า ถ้าอยู่ช่อง van อะไม่บวกเนาะ โอเค เทค counter blast หนึ่ง act นะ หงายตัวเองเนาะ แล้วก็เลือก rear guard หนึ่งใบ เตะกลับใต้กอง แล้วก็ call เกรดลบหนึ่งมาสองใบ ก็คือถ้าเตะเกรดสามอะ call เกรดสองมาสองใบ ถ้าเตะเกรดสองอะ call เกรดหนึ่งมาสองใบ อะไรเงี้ย ก็คือย่อยเกรดนะ แล้วก็จะไม่กลับด้วย เป็นตัวไตแรกที่ดีเนาะ เอามามาฟาร์มนะ ฟินิก เอ่อ คล้ายๆกันเลยเนาะ บอกว่าเมื่อสั่งตีนะ blast หนึ่ง แล้วก็เอ่อหงายตัวเองเนาะ เปิดห้าใบเนาะแล้วก็ตาม G หนึ่งใบอะ call การ์ดที่เปิดห้าใบในห้าใบน่ะได้สองใบนะก็คือถ้าใช้แต่แรกก็คือเปิดห้า call ได้สองใบเนาะ อืม ตรงช่องนี้ต่างกันนะแล้วก็ที่เหลือเอาไปเรียงไว้ใต้กองนะแล้วก็จิมิกสามเนาะซึ่งไม่ค่อยใช้อะไร เอ่อ rear guard เผ่า ZTB ทั้งหมดบวก สองพัน นะ ก็ ให้มันตีหลุดติ่งอะไรเงี้ยถ้าใช้ม้าแล้วใช้ตรงนี้อาจจะหลุดติ่งก็ว่าไปเนาะ ต่อมา เกียร์เน็ก เกียร์เน็กบอกว่าเอ่อจิมเบกสองเนาะแอคแวน once per turn soul blast หงายตัวเองเนาะแล้วก็ได้เทคนะบอกว่า เอ่อ once per turn ช่อง van เนาะจบ battle ที่มันตีเสร็จนะ ถ้า heart เป็นเกียร์ dragon เนาะ เลือกเผ่า ZTB จากช่อง rear และมือ หรือมือรวมกันได้ไม่เกินสามก็คือเก็บ rear สามใบหรือว่าเก็บมือสามใบเนาะเอาไว้ใต้กองแล้วก็ stand อยู่นี้จากนั้น เอ่อได้ลบสองก็คือมันจะ ถ้าใช้ใน gen break สองหรือสามนะมันจะเป็น ตีสามได้แล้วก็หนึ่งได้นะ แล้วก็ gen break สี่เนาะ ในการใน battle ที่สองที่มันตีอ่ะคนนี้จะบวกหมื่นแล้วก็บวกได้ก็คือได้แรกอาจจะสองหก สองหกสามได้นะพอตีเก็บอะไรเสร็จปุ๊บมันก็จะตีสามหกสองได้นะก็ถือว่าโคตรแรงเนาะเผื่อได้ใช้แต่ส่วนใหญ่ก็ได้ใช้สับกันไปสามคนนี้ส่วนใหญ่ไตแรกจะเป็นพวกนี้นะแล้วก็ไตสองก็ตัวนี้เลยไม่ก็เป็นตัวอื่นเนาะ โอเคมาดูตัวนอกนอกลวกทางบ้างนะ เอ่อมิเตอรี่แฟร์เนาะความสอง จิมเบกสามนะสับกอง แล้วก็ใบ top สี่ใบเนาะ ตามเกรดสี่ใบที่ใบอ่ะอีกฝ่ายห้ามกัด ตามเกรดที่ใบออกมาจากมือเนาะปาจีการ์ดได้อยู่แล้วนะคนนี้ก็ เผื่อไว้ปิดนะเผื่อไว้ปิดซึ่งไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ เดมิเอิร์ธเผื่อเล็ง trig นะไม่ได้ใช้นะ ใส่เคลมก็ได้หรือว่า มันใส่ก็ได้เนาะมันใส่เคลมมันก็ อืมแล้วแต่ นะสุดท้าย Heritage เอ่อ จบ turn เนาะเมื่อจบ turn ถ้ามันอยู่ช่อง van นะ คว่ำการ์ดที่ติดเผ่า ZTB ส่วนใหญ่ทำบีสี่ใบเนาะแล้วก็ได้ turn ใหม่นะก็คือจบ turn ปุ๊บกับ คว่ำสี่ เอาตัวเองมา stride ปุ๊บเข้า turn จั่ว skill ฐานกดได้เนาะแล้วก็ได้ไม่ลบนะก็จะเป็นตัวที่ ตีได้ wave แรงมากนะ เอ่อต่อมาครับดักไว้เลย ดัดใส่ไหม แล้วแต่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ถามว่าเล่น Heritage ตายไหมตายเหมือนกันนะตายอาจจะตายกว่าเล่นดัตก็ด้วยด้วยซ้ำนะเพราะดัตมันกินบาสไงจริงๆบาสอ่ะ เราจะเหลือไว้ให้คนเนี้ยใช้กับคนเนี้ยมากกว่านะเราจะให้คนนี้เล่น combo เอ้ยไม่ใช่คนนี้เอ่อคนนี้นี่เราจะให้ combo นรกเนี่ย เออแบบตีปุ๊บตีแบบคอคอเวฟเวฟอะไรเงี้ย van ปิดอะไรเงี้ยเออเล่นได้แรงอ่ะ ดักไว้เลย ถ้า boost ตีอย่างนี้ไปแล้วใช่ไหม จู่ๆเขาทำไงไม่รู้ล็อกหลังหรือว่ายิงตัวหลังเนี้ย ถามว่า skill นี้กดได้ไหมกดได้เพราะว่ามันถูก boost ไปแล้วอืมโอเคนะ ก็เกียร์ก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะไม่มีอะไรเยอะนะเล่นง่ายนะสนุกอืม deck นี้ขายนะถ้าใครสนใจซื้อก็ ทักมาในเพจนะ deck full หรูราคา สี่พัน นะสนใจ ไอ บี มาเลยนะ โอเคจบคลิปละนะมาขายขายของแล้วก็โชว์ list ด้วยนะโอเคบ๊ายบาย